6:43 น.คุณพ่อเด็กบอกนะครับว่า ไม่อยากให้ลูกชายเกิดวันนี้ครับเพราะว่าสงสารลูกที่4 ปีจะตรงกับวันเกิดครั้งเดียวนะฮะก่อนหน้านี้ก็ขอฉีดยาเลื่อนการคลอดแต่ภรรยาเจ็บท้องจนคลอดออกมาเองตามธรรมชาติก็ถือว่าเป็นความโชคดีของครอบครัวนะครับเพราะว่าเด็กที่เกิดวันนี้ค่อนข้างจะน้อยนะฮะเช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงรายนะครับคุณกฤชพรเมืองมองเป็นคุณแม่มือใหม่นะครับก็มีความสุขมากนะครับหลังจากที่ได้ลูกชายก็ให้ชื่อลูกชายว่าน้องนาโนนะครับนี่นะครับคุณแม่ก็บอกนะครับว่าถึงแม้ว่า4 ปีจะครบรอบวันเกิดสักทีหนึ่งแต่ก็จะจัดงานวันเกิดให้ลูกทุกวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับโดยที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์วันนี้ทำคลอดไปแล้ว5 คน
อาค่ะ
นะครับส่วนคุณนิชารอดอุไรอายุ 48 นะครับเกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์บอกกับทีมข่าวของทางช่อง 3 นะครับว่าดีใจที่วันนี้เป็นวันเกิดรอคอยมานานถึง 4 ปีนะแต่ก็ไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่เกิดวันนี้นะครับคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ที่สำคัญไม่สิ้นเปลืองด้วยนะไม่ต้องจัดทุกปี
ค่ะ
นี่นะฮะในมุมมองของโหรชื่อดังนะครับพันตำรวจเอกดร.อรรถวิโรจน์ศรีตุลาบอกนะครับว่า ท่านที่เกิดในวันนี้ตัวเลขบ่งบอกถึงความร่ำรวยมีเสน่ห์อายุยืนโดยเฉพาะเด็กที่เกิดในวันนี้นะครับซึ่งตรงกับวันจันทร์จะเพิ่มเสน่ห์ขึ้นไปอีกและควรจะทำบุญกุศลให้มากๆเพื่อที่จะได้เสริมดวงชะตานะครับ
อันนี้วันที่29เนี่ยมันใกล้กับดาว มฤตยูจะยก วันที่6 มีนาเนี่ยก็ทำให้เด็กคนนี้มีพลังมหาศาลอีก มันเด็กคนนี้ก็เกิดระหว่างภายใต้อิทธิพลดาวมฤตยูด้วย ดาวพระจันทร์ด้วยและราหูด้วยและราหูก็กำลังเลงราศีเกิดอยู่
นี่นะฮะ ส่วนเหตุผลที่ทำไม 29 กุมภาพันธ์ 4 ปีจึงมีครั้งเดียวนะครับก็มาจากหลักการของระบบสุริยะจักรวาลที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ 1 รอบใช้เวลาประมาณ 365.25 วันหรือว่าประมาณ 365 วันกับอีก 6 ชั่วโมงนะฮะซึ่งเศษของ 6 ชั่วโมงนี้พอ นำของแต่ละปีมาทบกัน 4 ครั้งก็จะเท่ากับ 1 วันพอดีนะฮะก็ทำให้ทุกๆปีมีทุกๆ 4 ปีนะฮะจะมี 366 วันเพียงแค่ครั้งเดียวหรือที่เรียกว่าปีอธิกสุรทินนี่นะฮะ
ค่ะบางคนก็ชอบบอกว่าได้กำไรมา1วันในปีนี้นะคะ4ปีจะมีที
ค่ะ อืม
<laughs> ใช่
นะคะก็ดีไม่ดีก็คือเกิดวันนี้มีหมอดูชื่อดังมาทำนายให้ผ่านหน้าจอทีวีเลยด้วยนะคะส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ต้อง
นะฮะ